คนมีประกันสุขภาพทุกคนต้องรู้นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าคนที่มีประกันสุขภาพแล้วทุกคนนะครับอย่าประมาทหรืออย่าชะล่าใจเด็ดขาดนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันครับประกันสุขภาพเนี่ยจะ cover ในส่วนของค่ารักษาพยาบาลก็จริง แต่อย่าลืมครับว่าในส่วนของประกันโรคร้ายแรง เห็นหลายๆคนถามกันเข้ามาครับว่าประกันโรคร้ายแรงเนี่ยทำไมต้องมีอีกไม่ซื้อเพิ่มได้ไหมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในส่วนของประกันสุขภาพเนี่ยจะ cover ในส่วนค่ารักษาพยาบาลก็จริงนะครับแต่ว่าอย่าลืมครับว่าในวันที่เราเจ็บป่วยหรือเป็นโรคร้ายไม่ว่าจะเป็นการเป็นโรคหัวใจเป็นโรคมะเร็งเป็นโรคเบาหวานก็ตามนะครับพวกโรคร้ายแรงพวกนี้ครับมันอาจจะทำให้เราไม่สามารถทำงานได้แบบปกติหรืออาจจะทำให้เราสูญเสียรายได้นะช่วงขณะหนึ่งแต่ทุกท่านคิดไหมครับว่าในวันนั้นหากเกิดขึ้นค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวยังคงต้องจ่ายอยู่ไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟถูกต้องไหมครับมากกว่านั้นอาจจะมีพวกค่าพยาบาลค่าดูแลพิเศษต่างๆอีกมากมายครับเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวเงินชดเชยรายได้หรือตัวประกันโรคร้ายแรงที่เป็นตัวเจอจ่ายจบนะครับจะมาช่วยทดแทนรายได้ในขณะที่เราสูญเสียความสามารถในการหาเงินไปแล้วก็จะเอามาจ่ายในส่วนของค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นครับเพื่อไม่ให้ทุกท่านเกิดปัญหาหรือว่าสุขภาพทางการเงินอีกนอกจากเจ็บป่วยทางกายอย่าให้ทุกท่านเจ็บป่วยทางการเงินเลยครับแนะนำว่าใครที่ยังไม่มีประกันโรคร้ายแรงเจอจ่ายจบสามารถติดต่อ เอฟ เอ ที่ดูแลท่านหรือตัวแทนประกันชีวิตทุกท่านที่ดูแลทุกท่านได้แล้วพบกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย